รุ่นนี้ค่ะพี่เป็นชุดเดทนะ ตัวนี้จะเป็นชุดเดทผ้าไหมอิตาลีนะคะ พี่เนื้อผ้าของเขานะจะเบาค่ะพี่ลื่นเย็นใส่สบายค่ะ ตัวนี้เนื้อผ้าไม่มีซับในนะคะ พี่เนื้อผ้าไม่ยืดนะ ผ้าดีมากๆลูกค้าได้ไปตัวนี้คุ้มมากๆค่ะ พี่งานเป็นคอวีนะคะ พี่แล้วก็แต่งขอบสปอร์ตแบบนี้นะ แขนใส่สบายไม่ต้องกลัวเลยนะ สปอร์ตไม่รัดแขนตรงนี้ไม่รัดหมดเลยนะคะ ลูกค้าเป็นแบบทรงแบบ feel ใส่สบายๆส่วนด้านหลังก็พิมพ์พิมพ์ลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะลูกค้าแล้วก็ มีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างให้นะคะ แล้วก็ผากข้างนะลูกค้าเล็กๆ ไม่น่าเกลียดสวยๆค่ะพี่รุ่นนี้นะคะ พี่อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้วความยาวชุด สี่สิบ นิ้วค่ะ พี่ตัวนี้งานเป็นชุดเดทนะ ลูกค้าเป็น free size ค่ะ พี่มีไซส์เดียวนะ แนะนำอกตั้งแต่ สามสิบแปด ขึ้นไปใส่สวย แล้วพี่ดูทรงนะ ทรงสวยมากๆค่ะ พี่เป็น feel ใส่สบายๆนะ รุ่นนี้นะ จากปกติค่ะพี่ หนึ่งเก้าห้า นะ ลูกค้าวันนี้พิเศษนะคะ พี่มันเหลือไม่เยอะแล้วให้พี่แค่ หนึ่งเจ็ดห้า พอ พี่เอาไปแค่ หนึ่งเจ็ดห้า ค่ะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ พี่ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสนะคะ พี่ไว้ตรงหัวตรงนี้นะ เวลาพี่สั่งย้อนหลังนะคะ พี่พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วย พี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะ พี่ถ้าพี่รับสีนี้นะพี่พี่พิมพ์ว่าสีส้มนะคะ ลายสวยๆแบบนี้นะ ลูกค้าสีส้มสวยๆเลยตัวนี้นะคะ หนึ่งเจ็ดห้า เท่านั้นค่ะ และอีกหนึ่งสีนะคะ พี่พี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีม่วงนะคะ สีเป็นแบบนี้นะ ให้พี่พิเศษ หนึ่งเจ็ดห้า เท่านั้นค่ะพี่ค่าส่ง ยี่สิบเก้า บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนค่ะ จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้เป็นชุดเดทจะบอกว่าลูกค้าผ้าดีมากๆไหมอิตาลีอย่างดีนะคะ พี่โปรพิเศษให้พี่จริงๆเลย หนึ่งเจ็ดห้า เท่านั้นค่ะ ถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีม่วงนะตอนนี้ค่ะ และอีกหนึ่งสีค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับสีนี้นะพี่พิมพ์ว่าสีส้มนะคะ พี่สวยๆแบบนี้เลย หนึ่งเจ็ดห้า พอ ผ้าดีและทรงสวยมากๆค่ะ ตัวนี้ให้พี่แค่ หนึ่งเจ็ดห้า จ้า รุ่นนี้ค่ะพี่เป็นชุดเดทนะ ตัวนี้จะเป็นชุดเดทผ้า ไหมอิตาลีนะคะ พี่เนื้อผ้าของเขานะจะเบาค่ะพี่ลื่นเย็นใส่สบายค่ะ ตัวนี้เนื้อผ้าไม่มีซับในนะคะ พี่เนื้อผ้าไม่ยืดนะ ผ้าดีมากๆลูกค้าได้ไปตัวนี้คุ้มมากๆค่ะ พี่งานเป็นคอวีนะคะ พี่แล้วก็แต่งขอบสปอร์ตแบบนี้นะ แขนใส่สบายไม่ต้องกลัวเลยนะ สปอร์ตไม่รัดแขนตรงนี้ไม่รัดหมดเลยนะคะ ลูกค้าเป็นแบบทรงแบบ feel ใส่สบายๆส่วนด้านหลังก็พิมพ์พิมพ์ลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะลูกค้าแล้วก็ มีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างให้นะคะ แล้วก็ผากข้างนะลูกค้าเล็กๆ ไม่น่าเกลียดสวยๆค่ะพี่รุ่นนี้นะคะ พี่อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้วความยาวชุด สี่สิบ นิ้วค่ะ พี่ตัวนี้งานเป็นชุดเดทนะ ลูกค้าเป็น free size ค่ะ พี่มีไซส์เดียวนะ แนะนำอกตั้งแต่ สามสิบแปด ขึ้นไปใส่สวย แล้วพี่ดูทรงนะ ทรงสวยมากๆค่ะ พี่เป็น feel ใส่สบายๆนะ รุ่นนี้นะ จากปกติค่ะพี่ หนึ่งเก้าห้า นะ ลูกค้าวันนี้พิเศษนะคะ พี่มันเหลือไม่เยอะแล้วให้พี่แค่ หนึ่งเจ็ดห้า พอ พี่เอาไปแค่หนึ่งเจ็ดห้าค่ะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะพี่ขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสนะคะพี่ไว้ตรงหัวตรงนี้นะเวลาพี่สั่งย้อนหลังนะคะพี่พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะพี่ถ้าพี่รับสีนี้นะพี่พี่พิมพ์ว่าสีส้มนะคะลายสวยๆแบบนี้นะลูกค้าสีส้มสวยๆเลยตัวนี้นะคะหนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นค่ะและอีกหนึ่งสีนะคะพี่พี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีม่วงนะคะสีเป็นแบบนี้นะให้พี่พิเศษหนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นค่ะพี่ค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนค่ะจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้เป็นชุดเดทจะบอกว่าลูกค้าผ้าดีมากๆไหมอิตาลีอย่างดีนะคะพี่โปรพิเศษให้พี่จริงๆเลยหนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นค่ะถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีม่วงนะตอนนี้ค่ะและอีกหนึ่งสีค่ะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้นะพี่พิมพ์ว่าสีส้มนะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยหนึ่งเจ็ดห้าพอผ้าดีและทรงสวยมากๆค่ะตัวนี้ให้พี่แค่หนึ่งเจ็ดห้าจ้า